จะเป็นดอกรอง ลักษณะนี้เราไม่ต้องไปเอาก้านมันยาวมาก ดอกลักษณะนี้ก้านประมาณนี้ พอ อันนี้คือดอกที่มีคุณภาพสูง คุณดูครับ อันนี้คือผมก็เพิ่งตัด แล้วก็เพิ่งมาสวนนี้ครั้งแรกครับ แล้วเรามาดูครับ ปัญหาสำคัญที่สุดของดาวเรืองเนี่ย สวยไม่สวย ไม่ใช่ว่าดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียว เราต้องหันกลับมาดูที่ก้นเขาด้วย เนี่ยผมหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย เพื่อให้ดูว่านี่ดาวเราไม่มีตูดแตกเลย ดาวคุณภาพสูงคือดาวที่ตูดไม่แตก ดาวคุณภาพไม่แตก
ตูดมันคือตรงไหนครับ
ตูดก็คือตรงนี้พี่ ถ้ามีคำว่าตูดแตกนี่คือ
ฐานฐานดอก
มันจะฐานดอกมันจะร้าวแล้วก็
อ๋อ
มันจะแบะออกมาแล้วเราจะเห็นไส้ไส้รากของของของกลีบดาว
อ๋อครับ
ครับ เราจะเห็นไส้รากของกลีบดาวนั่นคือดาวตูดแตก อันนี้คือปัญหาที่เกษตรกร ที่ปลูกแล้วก็ไม่ได้ใช้เอ่อ ไอแคลเซียมโบรอนหรือว่าฮอร์โมนที่เราบำรุงมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยมันจะเจอมันจะเจอเยอะมาก
ครับ
อันนี้ผมจะขอให้พี่จ๊ะเล่าให้ฟังก่อน อันนี้คือจากเกษตรกรครับที่เขาใช้แล้วก็ให้เขาเล่าให้ผมฟัง แล้วก็เขาจะเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับว่าเริ่มต้นเลยนะครับ ปลูกได้อายุ เริ่มต้น
ครับ
ปลูกได้ห้าวันพี่จ๊ะทำอะไรกับเขาบ้าง
ก็ตามที่เฮียแนะนำก็คือใช้เพียวหนึ่งครับ ใช้เพียวหนึ่ง
ครับ
ใช้
อายุห้าวันพี่จะฉีดเพียวหนึ่งไปหนึ่งครั้ง
ใช่แคลเซียม
กับแคลเซียมโบรอน
ครับ
นะครับ พออายุได้สิบวันเพิ่มเพิ่มอะไรไหมหรือว่ายังยังเหมือนเดิมแล้วฉีดเท่าเดิม
เพิ่ม ฉีดเท่าเดิมครับปริมาณเท่าเดิม
อ๋อฉีดเหมือนเดิมฉีดเท่าเดิมเนาะ
ครับ
คือเพียวหนึ่งยี่สิบซีซีเนาะ
ครับผมยี่สิบ
แล้วก็แคลเซียมโบรอนยี่สิบยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะฉีดพ่น
ซีซีต่อน้ำใช่ ครับผม ครับ
เออกี่วันพี่ด้าเด็ดยอดครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เราเด็ดยอดอยู่ที่ประมาณ
สิบห้าสิบแปดประมาณนี้
สิบ สิบห้าถึงสิบแปดวันครับ
ประมาณนี้เนาะเด็ดยอดประมาณสิบห้าถึงสิบแปดวันเพราะว่า
ครับเพราะว่า เพราะว่าสวนเฉลี่ย
พี่เขาตูนเขากันเยอะเขาจะเด็ดคือเฉลี่ยเด็ดไปเรื่อยๆก็อยู่ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดวัน
ครับ
การเด็ดยอดนะครับหลายท่านมาถามผมว่าเอ้ยเราเด็ดยอดอายุเท่าไหร่อันนี้ผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าสิบห้าวันแล้วเราจะต้องฟิกปานนั้นไม่ใช่บางคนเนี่ยโอ้โหจดเป็นกระดาน มาตรฐานเลยแต่พอส่งรูปมาให้ผมดูเนี่ยคือต้นบางทีมันสิบห้าวันถ้าเรามันยังไม่ได้ขนาดของมันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไป ไปถึงขนาดว่าจะต้องตัดมันหรือว่าเด็ดยอดมันนะเวลานั้นอาจจะเลื่อนเข้าไปหน่อยแต่ผมแนะนำว่าก็อย่าให้มันเกินยี่สิบวัน
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าอายุดาวเรืองเนี่ยเขาจะมีอายุของเขามาตรฐานของเขาคือตั้งแต่วันที่เราเพาะนะครับจนถึงอายุห้าสิบถึงหกสิบวันเนี่ยเขาจะออกดอก
ครับ
พอเราไปปลูกปุ๊บเราต้องนับก่อนว่าเราเพาะมาเนี่ยมาตรฐานคือสิบห้าวันไว้ก่อน มาตรฐานเลยอาจจะเพาะเกินกว่านั้นแต่เราคิดว่าการลงดินวันแรกก็คือหนึ่งเขาเริ่มนับอายุได้สิบห้าวันตั้งแต่วันเราลงดินวันแรกนะครับ พอเราเลื่อนมันไปไกลมากเนี่ยบางคนไปสามสิบวันแล้วมาเด็ดยอดเนี่ยมันจะออกดอกแล้วมาเขาติดตุ่มดอกแล้วตกใจอ้าวเฮียทำไมแบบนี้มันติดตุ่มดอกแล้วผมจะเด็ดยอดยังไงนั่นน่ะคือว่าคุณเด็ดยอดช้าเกินไป
ครับ
ต้นเขาจะเล็กยังไงเขาไม่สนใจอ่ะก็คือกูจะออกลูกแล้ว
ครับผม
กูจะออกดอกแล้วเขาจะออกเขาจะไม่สนใจเพราะฉะนั้นต่อให้ถึงเวลานั้นมันเป็นติดตุ่มก็จริงเด็ดครับจำเป็นต้องเด็ด
ครับ
แต่ถามว่าเด็ดยอดกับไม่เด็ดยอดเนี่ย เออรูปร่างทรงมันจะต่างกันแต่ปริมาณดอกเนี่ยผมบอกจริงว่าเด็ดยอดเนี่ยดอกมันจะมากกว่า
ครับ
ดอกมันจะใหญ่สู้ ไม่เด็ดยอดแต่การไม่เด็ดยอดเนี่ยมันจะได้ดอกใหญ่เฉพาะมีดแรกเท่านั้นแต่มีดต่อไปมีดสองมีดสามเนี่ยยังไงสู้เด็ดยอดไม่ได้เด็ดยอดนี่เขาจะเฉลี่ย ความใหญ่เขาอยู่ประมาณสามถึงห้ามีดเลย อย่างสวนพี่จ้าเนี่ย โอ้โหอย่าว่าแต่สามถึงห้ามีดผมว่าเจ็ดมีดนี่ยังใหญ่อยู่เลยครับเนี่ย เอาละครับวิธีการตัดก็คือง่ายๆก็คือหนึ่ง หาดอกที่มันมันบานแล้วแล้วก็ตัดเพราะว่าฝนตกพรำๆอย่างเงี้ยเราต้องตัดเลขอย่างถ้าฝนมันอย่างนี้ครับดอกลักษณะอย่างนี้พี่จ๊ะเนี่ยหนึ่งขอใกล้ๆนิดนึง ดอกลักษณะอย่างนี้ครับปกติเนี่ยเราจะไม่ตัดอันนี้คืออีกสองสามวันแล้วค่อยตัดแต่ลักษณะว่ามันมันมันเหมือนกับฝนมันตกมาอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเรียกว่าตัดหนีลายตัดหนีโรคเชื้อรา ถ้าเราไปปล่อยเขาไว้เนี่ยบางทีมันจะเป็นโรคเชื้อราเราต้องตัด
ครับ
เพราะว่าตัดจากสภาวะฝนมันตกนี่เองคือตัดหนีลายเราต้องตัดเลยเนี่ยครับตัดเลยเหมือนเดิมครับถ้าให้ดีก็คือสลัดตรงทางเดินเราก็อย่าไปสลัดในต้นเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไปโดนดอกอื่นเนี่ยครับสลัดสามสี่ครั้งเลยเราก็เสร็จแล้วก็โยนอันนี้คือขั้นตอนมันจะเหนื่อยกว่าถ้าเป็นดอกแห้งตัดก็โยนเลยตัดก็โยนเลยแต่พอมันเปียกนี่ครับมันก็ทำให้เรางานเรามันจะเยอะขึ้นมานิดนึงแต่อย่างนี้ครับเนี่ย ถ้าปกตินะยังไม่ตัดนะดอกแบบนี้ปกติยังไม่ตัดตัดพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะสวยกว่านี้แล้วก็จะใหญ่กว่านี้อีกแต่สภาวะมันไม่เอื้ออำนวยเรา
ครับ
ฝนมันตก
คือยังตกอยู่
รันกล้องหนีลายเขาเรียกว่าตกหนีตัดตัดหนีลายแล้วต้องตัดไป